พูดว่าบอกใหเรียนว่ากูไมเรียนแล้วอ้าวใครชื่ออะไรเนี่ยดีใจครับทำตันตีครับดีใจครับผมก็ทำวิ่งเพราะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาทำวิ่งผมก็ไม่วิ่งเพราะว่าผมไม่ได้เป็นเพื่อนงานศพเข้าไปแล้วรู้นั่งดูเขาแล้วรู้ไหมว่ามันขัดพอลกฉุกเฉินตอนนี้รู้ไหมบอกว่าจะวิ่งคไหมไม่วิ่งแล้วจะต้องเดินใช่ไหมนะเด่น ท่านกำลังร้องอยู่ในวงนั้นก็มีเรื่องไทกันตรงไหนผมก็ไม่รู้เลยไม่ไปนั่งในวงไฮโลนะไปนั่งดูผมก็นั่งดููครับเพราะว่าผมยืนมาก็แบบว่าแม่เขาลุกเขาเขาบอกว่าห้นั่งลงแล้วไปนั่งที่อื่นเนาะไปนั่งในวงไฮโลได้ครับเรากระจายได้แต่ว่าเราไนั่งดูจริงว่าบริเวณธรรเขามด้นับอยู่ ໄປນະຄັນວ່າເນາະແມ່ນນະໄປນະ <laughs>